เอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าโจรสลัดแล้วก็เหล่าทหารเรือทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนครับทำ ELECTRO V ทู นะฮะก็มาทำพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ทุกคนครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาที่หน้าเกาะโซนะครับ ทุกคนครับนี่มันก็จะเป็นเกาะนะครับที่มีรูปร่างลักษณะที่อยู่บนหลังเต่านะฮะทุกคนครับผมจะขอเรียกว่าเกาะโซแล้วกันนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาที่หน้าประตูนะอ่าตรงนี้เลย ถ้าทุกคนงงนะครับก็อ่าถ้าหาประตูหน้าไม่เจอเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าวนยังไงแล้วก็สังเกตยังไงนะครับโอเค ถ้าใครมาที่ประตูหน้าแล้วนะครับ ก็วิ่งตามผมมาได้เลยครับทุกคนอ่าวิ่งมานะครับ แล้วก็วิ่งตามทางไปนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวามาครับทุกคนครับอ่าเลี้ยวขวามานะครับ เลี้ยวขวาเข้าซอยตรงนี้มาเลยนะครับ ทุกคนครับนี่เลี้ยวเข้ามาเลย แล้วก็วิ่งตรงเข้ามานะครับ วิ่งตรงเข้ามาเรื่อยๆปุ๊บเราก็จะมาเจอกับ เอ็น พี ซี น้องกระต่ายตัวนี้นะครับก็ส่วนใครที่หา เอ็น พี ซี ตัวนี้ไม่เจอนะครับ ก็วนนะครับ แล้วก็สังเกตไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆรูปร่างสับปะรดนะครับ ที่เป็นบ้านห้อยอยู่กับต้นไม้นะฮะแล้วก็อ่าสังเกตตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินมานะครับ ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี แล้วนะฮะทุกคนครับอ่าแค่นี้เลย ถ้าใครหาประตูทางเข้าไม่เจอนะฮะอ่าโอเค ก็นี่นะครับอ่าแล้วก็ทำการคุยกับน้องกระต่ายไปเลยนะครับ ทุกคนครับทำการรับ quest นะฮะเขาจะให้เราไปสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ ที่ชื่ออ่าอะไรนี่แหละเออก็ทุกคนอ่านออกก็อ่านนะครับ แล้วก็ใช้เวลาแค่ สามสิบ วิเท่านั้นนะครับ ในการไปย้ำนะครับว่า สามสิบ วิ พอเรารับ quest เสร็จปุ๊บเราต้องรีบไปทันทีเลยนะครับ ทุกคนครับ อย่าหลงนะครับ ผมบอกเลยนะว่าอย่าหลง เพราะว่าเกาะนี้นะครับ คืองงมากงงแบบงงจริง ๆ ครับ โอเค ทุกคนวิ่งตามผมมาเลยนะครับ โอเคครับ กดโอเครับ quest ไปนะฮะ นี่เขาก็ทำการนับถอยหลังแล้ววิ่งกลับทางเดิมครับ ที่เราวิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ทุกคนครับ วิ่งกลับทางเดิมเลย นี่แล้วก็จังหวะนี้นะครับอ่าวิ่งกลับไปทางเดิมก่อนนะครับ พอเราเห็นซุ้มประตูแล้วเราก็เลี้ยวขวามาครับ นี่ทุกคนครับ ยี่สิบ วิแล้ว <laughs> ยี่สิบ วิผ่านไปแล้วครับ ทุกคนครับอ่ายี่สิบ วิแล้ว สิบห้า วิครับ นี่ทุกคนมันจะเป็นกำแพงอย่างนี้นะครับ วิ่งเข้าไปเลยครับ สิบ วิ สิบ วิครับทุกคน สิบ วิครับอ่าทุกคนครับ พอเราวิ่งเข้ามาในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ภารกิจก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ไม่ต้องคุยกับใครเลย แค่วิ่งเข้าตรงนี้ให้ทันภายใน สามสิบ วินะฮะอ่าถ้าใครงงนะครับ ก็ลอง slow คลิปดูนะครับ นี่ไม่ต้องงงครับทุกคน พอเราเห็นซุ้มประตูแล้วอ่ะ เราก็วิ่งมาเลยครับ วิ่งวิ่งตามผมเลย นี่ครับ มันจะเป็นปราสาทแบบนี้นะครับ วิ่งเข้าไปก็จะได้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ พอเราเสร็จภารกิจ สามสิบ วิเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็กลับไปคุยกับน้องกระต่ายอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ กลับไปคุยกับน้องกระต่าย ปึ๊บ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  โอเคครับ พอมาเสร็จเรียบร้อยกดคุยไปครับ แล้วก็กด talk นะฮะ อ่านี่นะครับทุกคนในการปลดล็อก Electro V ทู นะครับก็ต้องใช้เงิน สาม ล้านแล้วก็ fragment ห้าพัน นะฮะแล้วก็ไอเนี่ยมันของผมมัน สี่ร้อย นะครับผมทำได้นะ น่าจะให้เริ่มทำอยู่ที่อ่า mastery สี่ร้อย นะครับถึงจะทำได้จากที่ผมเดาแล้วนะฮะโอเคผมก็กดอ่ารับมาเลยนะครับนี่ครับทุกคน Electro V ทู มาแล้วครับมันจะมีกรงเล็บแบบนี้นะฮะอ่ามีกรงเล็บด้วยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะโอเคเดี๋ยวผมทำการฟาร์ม mastery เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฟาร์ม mastery อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Electric Claw นะครับจนถึง สามร้อยสามสิบ แล้วนะฮะก็ได้ skill ครบแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับอ่าดูครับมันจะเป็นกรงเล็บสายฟ้าแบบนี้นะครับทุกคนมันจะเหมือนเป็นกรงเล็บของแครอทหรือเปล่าครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะฮะใครที่เคยดูโอเคเปิดฮาคินะครับนี่ตอนเปิดฮาคิมันจะมีไฟด้วยนะทุกคนครับ อ่าโอเคมาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา การตีธรรมดานะครับทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็อ่าประมาณนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่จะเป็นการเตะนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวลองมาต่อยคนกันบ้างดีกว่านะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนี่นะครับ คือมันจะต่อยด้วยพุ่งด้วยนะครับทุกคนครับนี่เห็นไหมเห็นไหมอ่าประมาณนี้ครับนี่ครับทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ นี่นี่นี่ นี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับทุกคนครับการตีธรรมดาโอเคครับ skill Z นะครับมันจะเป็นการข่วนสองทีแล้วก็พุ่งใส่ศัตรูนะครับทุกคนดูครับ อ่าเห็นไหมมันจะข่วนเร็วมากเลยนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับก็คือ skill ที่สอง skill ที่สองนะครับมันจะเป็นการอ่าจะเรียกว่าจับคอได้หรือเปล่าเขาจะจับคอแล้วก็พุ่งไปกับศัตรูนะครับทุกคนดูครับ อ่าเห็นไหมคือพาศัตรูพุ่งไปด้วยแล้วตอนจบ skill นะครับศัตรูก็จะกระเด็นออกอีกหนึ่งครั้งนะฮะ โอเคแล้วก็ skill ที่สามนะครับจะเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน skill ที่สามเท่มากนี่ครับ นี่จะทำการ warp เป็นดาวนะฮะแล้วก็ทุบศัตรูกระเด็นขึ้นท้องฟ้าไปนะฮะอ่าโอเคมาดู skill แรกกันใหม่นะฮะ skill แรกจะเป็นการข่วนสองทีนะฮะแล้วก็พุ่งใส่ศัตรูนี่ครับทุกคนข่วนข่วนแล้วก็พุ่งใส่นะฮะแต่ว่าระยะต้องใช้ใกล้นิดนึงนะฮะไม่งั้นมันจะไม่โดนครับเวลาข่วนอ่าเดี๋ยวดูระยะใกล้ๆนะครับมันจะข่วนโดนนะครับปึ๊บปึ๊บอ่านี่มันก็จะเร็วหน่อยนะครับต่อมานะครับ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จับคอศัตรูพุ่งมาแล้วก็ทุบนะครับศัตรูก็จะกระเด็นอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ skill ที่สามครับสวยมากมันจะเป็นเหมือนแบบ warp เป็นดาวนะครับทุกคนครับดูครับปึ๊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 บตูมแล้วก็ทุบครับศัตรูก็จะเด็นขึ้นท้องฟ้าไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองมา combo กันบ้างดีกว่านะครับ combo นะครับทุกคนครับ ก็มัน combo ได้หลายอย่างมากฮะ แต่ว่าอันนี้ผมจะ combo แค่ Electric Claw อย่างเดียวแล้วกันครับ ก็คือ skill สามนะครับ พุ่งเข้าไปทุบ พอศัตรูลอยใช่ไหม ผมก็จะ skill สองขึ้นตามนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งนะฮะ แต่ว่ามันก็ยากหน่อยนะ เพราะว่าเออ มันต้องใช้ฝีมือนะครับ ทุกคน ฝีมือผมก็ไม่ค่อยจะถึงนะ เอาไปลองทำกันได้ครับ ทุกคนดูครับ skill สามนะครับ พอกระเด็นขึ้นท้องฟ้าปุ๊บก็ skill สองใส่เห็นไหมโดนด้วย <laughs> แต่ผมหาศัตรูไม่เจอนะครับ หายไปไหนแล้ว <laughs> เอาทุกคนศัตรูหาย <laughs> เออ คือถ้าใครหาเจอนะครับ ก็สามารถต่อ skill หนึ่งตามได้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูใหม่นะครับ นี่ครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ทุกคน skill C นะครับ แล้วก็ตามด้วย skill X ครับ นี่ แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งนะฮะ ทุกคนครับ ประมาณนี้นะครับ อ๋อ คือทุกคนต้องตาดีจริงๆนะ ผมตาไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าใครตาดีก็จะ combo ได้นะครับ สาม สอง หนึ่ง นะฮะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง combo นะครับ แต่ว่า combo นี้ต้องใช้อย่างอื่นผสมด้วยนะ ก็คือ สอง สาม หนึ่ง นะครับ skill สองเข้าไปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็สามตามครับ แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งครับ นี่ ก็คือว่าให้ skill สองไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill สาม แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปนะครับ แล้วค่อยใช้ skill หนึ่งอ่า ดูใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ อ่า เดี๋ยวรอ skill C cooldown เสร็จเรียบร้อยนะฮะ โอเค cooldown เสร็จเรียบร้อย ก็คือ skill สองพุ่งเข้าไปนะครับ นี่ แล้วก็ตามด้วย skill สามครับทุกคน แล้วก็เงยหน้าตามด้วย skill หนึ่งครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่ามันก็จะติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะ อยู่แล้วแต่ฝีมือของแต่ละคนนะฮะ ก็อ่ามีสอง combo นะครับที่มาแนะนำ สาม สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ สอง สาม หนึ่ง อ่า ทุกคนคงจะไม่งงกันนะฮะ โอเคฮะ มาใหม่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ C ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วย skill สองนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งครับทุกคน อ่า ประมาณนี้นะฮะ อ๋อ ผมรู้แล้วทุกคนครับ คือว่าศัตรูจะกระเด็นขึ้นสูงมากครับ มันเลย skill หนึ่งไม่ค่อยจะโดนนะฮะ โอเค แล้วก็อีกหนึ่ง combo นะครับ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ ก็นี่เลย skill ที่สองนะครับ อ่า แล้วก็ตามด้วย skill ที่สามนะครับ แล้วก็เงยหน้าขึ้นไป skill ที่หนึ่งตามครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะขอแถมอีกหนึ่งอันแล้วกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง สาม สอง นะครับ ก็นี่เลยอาจจะเป็นอันที่ดีที่สุดแล้วนะครับ หนึ่ง สาม สอง ทุกคนดูครับ นี่ครับ หนึ่ง แล้วก็ตามด้วย skill สามครับ เงยหน้าแล้วก็ skill สองใส่ครับ เป็นไง โดนทุก skill เลยนะฮะ อันนี้คือเอ่อไม่ต้องใช้อะไรผสมเลยนะฮะทุกคนครับ คือใช้แค่ Electric Claw อย่างเดียวก็สามารถ combo ได้แล้วนะครับ หนึ่ง สาม สอง นะครับทุกคน อ่า ขอแถมอีกนิดนึงนะครับ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะ นี่ครับทุกคน ดูนะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill สามครับ แล้วก็เงยหน้าตามด้วย skill สองนะฮะ นี่โดนทุก skill เลยนะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าทุกคนคิดว่ามี combo อะไรที่ดีกว่านี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะครับ ว่าพี่ครับว่าผมคิดว่าอันนี้มันน่าจะดีกว่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะฮะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก TONMAI STUDIO กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
It's the dream.